สวัสดีครับ วันนี้ก็แวะเข้ามาเยี่ยมแปลงที่อำเภอสบปราบจังหวัดลำปางนะครับ แปลงนี้ก็ อยู่ใกล้ๆถนนพหลโยธินนะครับผ่านไปผ่านมาก็ เลยแวะเข้ามาเยี่ยมนะครับแปลงนี้ห่างจากถนนพหลโยธินเนี่ยแค่ประมาณ600-800 เมตรเท่านั้นเองนะครับ ก็รูปร่างหน้าตาที่ดินก็จะประมาณนี้นะครับ ก็รถยนต์เข้าถึงนะครับ แล้วก็ติดคลองชลประทานด้วยนะครับ อันนี้ไปเมื่อต้นเดือนพฤษภาคมเนี่ยก็ มีน้ำเข้ามาแล้วล่ะนะครับ ก็เริ่มปล่อยน้ำเข้ามาให้ไถนาทำการเกษตรกันแล้วนะครับ ก็ มีวิวภูเขาด้วยนะครับ ที่เห็นในภาพนะครับ วิวภูเขาแล้วก็ไฟฟ้านะครับ ก็มาถึงบ้านหลังสวยๆนี่แหละนะครับทางด้านไกลด้านนู้นนะครับ ก็ เป็นถนนพหลโยธินนะครับลักษณะที่ดินแปลงนี้เนี่ยก็จะยาวๆนะครับ ตาม ตัวถนนแล้วก็คลองชลประทานนี่เลยนะครับ ก็เราเห็นทิวต้นสักนะครับ แล้วก็เห็นเถียงนาน้อยนี้นะครับ ที่ดินก็อยู่ยาวมาจนถึงเถียงนานี่แหละนะครับ แล้วก็มาชนกับคลองชลประทานด้านหลังนะครับ ดังนั้นนะครับที่แปลงนี้นะครับก็ติดกับคนอื่นแค่ด้านเดียวนะครับ คือทางด้านทิศตะวันออกนะฮะ ที่เหลืออีก3ด้านนี่ก็ ติดกับคลองชลประทานแล้วก็ติดกับถนนนะครับ ก็ ติดกับคนอื่นน้อยก็ปัญหาน้อยนะครับข้อดีนะฮะ นู่นทางด้านไกลนะครับเราเห็นมีภูเขาอยู่นะครับเถียงนาก็มีละอยู่ในที่ดินแต่ว่าก็เก่าๆโทรมๆแล้วล่ะนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ทำอะไรนะฮะ อันนี้ก็ให้เห็นนะครับมีคลองชลประทานอยู่นะครับ น้ำมาเต็มคลองเลยนะครับเดือนพฤษภาคมนะครับ น้ำตัวนี้นี่ก็มาจาก ตัว ฝายนะครับที่แม่น้ำวังนะครับ ก็มีแม่น้ำวังไหลผ่านนะครับ ที่อำเภอสบปราบด้วยนะครับ นี่ตัวหมู่บ้านนะครับที่เราเห็นด้านไกลนะครับ มีรถวิ่งวุบวับวุบวับอยู่ตรงนั้นนะฮะอันนั้นคือถนนพหลโยธินนะครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ถ้าหากว่าสนใจยังไงก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ตัวนี้ก็ ใกล้ชุมชนใกล้พหลโยธินนะครับ เดินทางสะดวกนะครับ แวะเข้ามาดูได้เรื่อยๆเลยอยู่ใกล้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ